ก็จะเป็นการเปิดกล่องสุ่มนะครับผมตรงท้ายกิจกรรมกันแล้วนะ เนื่องจากว่ากิจกรรมของเรานั้นกำลังจะหมดเวลาลงแล้ว นี่ครับผมเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับ มันก็จะสิ้นสุดแล้วนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรที่ต้องลุ้นกันอีกแล้วครับผม กระดานผู้นำก็ไม่มีอะไรให้เปิดนะเกี่ยวกับบัตร เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเปิดบัตรทั้งหมดเท่าที่ผมมี โอ้จะว่าทั้งหมดก็ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่ามีตรงนี้ยังไม่ยอมเปิด นี่ฮะยังไม่ได้ครับ ทำภารกิจเสร็จหมดแล้วนะ แต่ว่า เออมันยังเหลือสิบนี่ครับ เลเวลที่ สิบสองกับสิบสามอะต้องไปดูโฆษณาก่อนนะ ก็ ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็ตามนั้นแหละ แล้วโฆษณาก็ไม่เห็นโผล่ขึ้นมาให้ดูนะ นี่ก็สี่โมงกว่าแล้ว ก็ไม่เป็นไรฮะ คลิปนี้ผมจะไปเปิดบัตรทั้งหมดที่ผมมีอยู่เลยนะครับผม ก็เปิดเรื่อยมานะ มีบัตรธรรมดาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใบ แล้วก็บัตรสีแดงฮะ มีอยู่สองอย่างนี้แหละหกสิบใบครับผม ก็เปิดกันให้หมดไปเลยนะทุกคน ก็ไม่เก็บเอาไว้ละนะครับ ไม่มี ไม่มีอะไรที่จะต้องเก็บแล้วนะครับ ลุยกันไปเลยดีกว่า มา เปิดกันเลย นานๆจะเปิดเป็นคลิปยาวๆแบบนี้นะ เปิดเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอานี้เขาเรียกว่าวันนี้เอาให้จุใจกันไปเลยนะทุกคนนะ เปิดครับ เปิ้ง ไม่ แบบนี้เลย เปิด ทีละสิบละสิบไปเลยนะ นะครับ มาชิ้นส่วนรัวๆนะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปกันเลยว่ากิจกรรมนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะ คือนักบินเนี่ยเยอะมากๆนะแต่ผมต้องเอาเวลาไปขายนักบิน เออเก็บเงินไว้สักหน่อยนะ เยอะครับ ได้นักบินมาเยอะจัดๆเลยนะ ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะทุกคน นอกจากนักบินของเรานั่นเอง นะครับ เปิดต่อฮะ แม่ เสียดายนะครับ ไม่มีกระดานผู้นำให้เปิด บัตรธรรมดานะ ทุกทีมันจะมีนะครับ ปิดท้ายไม่มีครับงานนี้ ผิดหวังเลยกระดานผู้นำผมก็เลยไม่ได้อะไรเลยนะช่วงนี้ นะครับเฮอริเคน เออ เมื่อกี้มันติดเลททองใช่ไหมทุกคน งู นี่งูมาแล้ว เปิดไปไม่ใช่น้อยๆเลยนะ กว่างูจะโผล่ฮะ โอ้โห ได้งูแล้วนะทุกคน หนึ่งตัว นะครับ กว่าจะเลื้อยมาได้นะ หมดไปเยอะมากๆก็หมดไปเกือบร้อยอ่ะนะครับ เปิดเรื่อยมาครับ ใน stream ก็เปิดนะครับ คลิปเมื่อตอนเย็นผมก็เปิดนะ เออ เปิดไปก็ไม่โผล่เลยนะครับผมมาโผล่ตอนนี้ครับ เปิดรัวๆฮะ เป็นการส่งท้ายกันแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะ เดี๋ยวเตรียมตัวไว้เริ่มกิจกรรมใหม่นะครับ กับซีซั่นใหม่ อย่างแน่นอนฮะ เปิดไป แบบนี้เลย แบบนี้คุณชโยชอบนะ คุณชโยชอบดูเปิดกล่องฮะ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนชอบดูครับ ว่าเออมันเป็นยังไงนะ อันนี้ก็คงจะไม่ได้ตื่นเต้นแล้วนะทุกคน เพื่อนๆคงจะไม่ตื่นเต้นกันแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นเออ ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เปิดเอาไว้ฮะ เปิด โอ้ ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ช่วงสุดท้ายแล้วเขาก็ยังไม่ จัดอะไรมาให้เลยนะ แบบนี้เลย อืม นักบินครับผม <coughs> ชิ้นส่วน นะ ยาวไปยาวไป นะครับ ใช้เวลาไม่นานครับคลิปนี้นะเปิดกันแบบ เร็วๆไปเลย ใช้เวลาไม่นานฉันจะรออีกไม่นานเฮ้ยเพลงนี้มันคุ้นๆนะเอ้ยไม่เอาดีกว่านะครับผม จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห โอ้ โอ้ นักบินก็หน้าเดิมด้วยนะ นะครับ อืม ไหนดูซิมันไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอนอกจากพวกนี้ เนี่ยมันก็มีเยอะนะ พูดถึงอะนะ พูดถึงชิ้นส่วนถึงอะไรรางวัลมันก็มีเยอะนะแต่ทำไมมันไม่ค่อยอยากจะออก เปิดไป เขาเรียกว่ารางวัลมีเป็นร้อย นะครับ แต่ส่วนที่ได้คือส่วนน้อยที่สุด ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้เลยโอ้โห นะครับ แป๊บแป๊บป่าดูว่างานนี้ก็ แบบนี้เลยฮะเท่าที่เห็นครับ หมดไปจะเป็นร้อยแล้วนะ ก็เพิ่งได้เป็นชิ้นเป็นอันก็มีงูตัวเดียวครับ ช่วงท้ายนี่ เขาเรียกว่าเออ ของเขาดีจริงนะ ตั้งแต่ต้นกิจกรรมยันท้ายกิจกรรมครับ ไม่ปล่อยเลยจริงๆนะ เปิด เปิดไปโอ้นักบินหน้าใหม่หน่อยโอ้ชิ้นส่วนไครสิต ชิ้นส่วนงู ชิ้นส่วนงู ลิงมา ก็ลิงตัวธรรมดาอีกต่างหากนะทุกคนโอ้พระเจ้าจอร์จ นะครับไป ตราบใดที่ยังไม่หมดหวัง สุ่มกันต่อไปครับ สำหรับกิจกรรมต่อไปนั้นก็จะเป็นหุ่นใหม่อะไรใหม่มาหมดเลยนะนะครับก็มีกิจกรรมให้เล่นกันแบบนี้เช่นเคยครับก็เล่นเก็บสะสมบัตรไปเรื่อยไปเรื่อยนะ นะครับ เล่นสะสมบัตรไปเรื่อยอะไรไปเรื่อยนะครับ แหม เอ้ยเฮ้ย นักบินของลิงดีใจคอจะแบบอืออะไรมันจะขนาดนั้นเชียว ฮัลโหล นะครับนี่คือ นี่คืออะไรเนี่ย ให้ตายเถอะ เขาเรียกว่าเข็มส่งท้ายนะทุกคนอย่างเงี้ยนะครับเข็มส่งท้ายครับ เข็มตั้งแต่หัวจุดหางเลยทีเดียว โอ้โหชิ้นส่วนครับ เฮ้ย นี่ครับประมาณนี้นะทุกคน โอ้โห ไม่มีอะไรจะพูดเลย เปิดต่อฮะ สมก็เป็นบัตรธรรมดาจริงๆธรรมดา ธรรมดา นะครับ เลททองฮะอะไรจะออกครับผม ลุ้นครับ อันนี้คือ มีสีทองเวบๆนะครับ โอ้โห ปืนฉมวก ทิ่มแทง แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ นะครับ อือหือ ยี่สิบห้าใบสุดท้ายครับ ของบัตรธรรมดา ดูสิว่า เออ เฮ้ย ทองไหม ไม่ใช่ทองครับ เป็นเลดสีม่วงนะ ก็คือ ไปไม่ถึงหุ่นแล้วครับ เต็มที่ก็ชิ้นส่วนเยอะ แล้วก็นักบินเนาะ นี่ไง เป็นไปตามคาดฮะ เดดม่วงก็มีม่วงมาสองชิ้นนะครับ ที่เหลือก็อย่างที่เห็น มาสิบห้าใบสุดท้ายสำหรับบัตรธรรมดา เดี๋ยวไปลุ้นบัตรแดงกันต่อนะทุกคน เอาให้หมดกันไปเลย หมดกันแบบจริงจัง อ้า เลททองครับ โอ้โหร้อยใบมีเลททองอยู่สองเที่ยวมั้งสองหรือสามครั้ง โอ้โห แล้วนี่ฮะ สไปซ์โอ้โห ได้ใบฮูครับ ทองสองใบ อีกใบไหม ไม่เหลือแล้วครับผม ไม่ได้แล้วล่ะ แบบนี้ อ้าว ทองสามใบแล้วครับผม มาใจดีเอาอะไรกล่องสุดท้ายฮะ นะครับ เฮ้ย มาใจดีเอากล่องสุดท้ายนะทุกคน แหมทองพรึบเลย หมดไปแล้ว ร้อยกว่าใบ นะครับ โอ้โห นะครับ มาใจเดียวตอนช่วงท้ายนี่เองนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะ เปิดให้หมดเลยครับ น่าจะใจดีตั้งแต่ตอนแรก อืม เผื่อจะได้อะไรเยอะกว่านี้นะ <coughs> ปึ๊บปั๊บแบบนี้ก็เปิดกันไปเรื่อยๆครับ เปิดแบบนี้เลย อ่าได้แค่หนึ่งพันรีบรีบ นะครับ รีบอยากไปลุ้นบัตรแดงแล้ว เนี่ย บัตรธรรมดาไม่อยากลุ้นแล้ว อยากลุ้นบัตรสีแดง ปึ๊บเฮอริเคนมา อ่ะในบัตรสีแดงนี่ก็คือ นี่ เฮ้ย มันยังพอมีปืนให้ ให้ลุ้นน่ะ เออ อย่างน้อยก็ปืนน่ะ นะครับ ซับดูเออร์ปืนใหม่นะ แต่ไม่มี Frozen นะครับ ไม่มี Frozen Timer นะ แล้วก็ชิ้นส่วนปืนน่ะ เอาง่ายๆ บัตรใบนี้ ปืนล้วนๆ หกสิบใบ จัดไป อือหือ ทั้งหมดนี่ร้อยกว่าใบแล้วนะ ปืน ทองไม่ทอง โอ้โห เลสสีฟ้าเลยครับผม เลสสีฟ้านั่นก็คือมีแต่ชิ้นส่วนนะฮะ ชิ้นส่วนน้อยๆนะครับ ไม่มีชิ้นส่วนเยอะๆเลยนะครับผม ถ้าสีฟ้านี่ ฟ้าทั้งแถบ นี่ฮะ ฟ้าทั้งแถบ ขาวพรืด ไป ต่อ เราก็รู้อยู่แล้วนี่ ว่าความจริงมันคืออะไร ฟึบ ท้องหน่อย ท้องหน่อย ฟ้าอีกแล้วทุกคน โอ้โห นี่แหละฮะ เมื่อก่อนนี้เคยคิดเอาไว้ว่าก่อนจบซีซั่นนะครับผมต้องลดมันจะต้องดีมันจะต้องลดราคาแล้วมันต้องดี แต่ตอนนี้นะครับห้าร้อยรัวๆไปต่อเลยฮะ บัตรแดง ฟืบ ทองเอ้ยมีทองมาหนึ่งทอง นะครับเห็นทองแล้วประกายทองครับ นะมาแล้วนะครับมาแล้วเลททองมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วนะเดี๋ยวจะดูซิว่าหกสิบใบจะเลททองมากี่ครั้งนะ โอ้โหมาแล้วครับผมเป็นปืนพิษนะครับผม เป็นปืนพิษเป็นปืนพิษเอากระบอกเดียวเลย นะครับ Deceiver ก็คือ กระบอกเดียวเลยนะครับ นะอ่ะโอเค อ้าวสามสิบใบเลททองออกมาหนึ่ง นะครับเหลือสามสิบใบสุดท้ายครับ ทองไหมทอง ไม่ทองครับเลทม่วงฮะ เลทม่วงครับผมเลทม่วงหรือของ tier สามนั่นเองนะ เลทม่วงเลทม่วง อึบ อึบ โอ้ชิ้นส่วนเอ่อของเก่านะครับ ก็ประมาณนี้เลยต่อเลยฮะ นะครับ จัดกันแบบรัวๆไม่มั่วนิ่ม โอ้ยม่วงอีกแล้วทุกคน โอ้โห นะครับ ม่วงอีกแล้ว อะไรกันนี่ โอ้โห นี่ถ้ามีไม่เยอะนะไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยนะครับ นะสุดท้ายครับผมสิบใบสุดท้ายนะเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันว่าได้อะไรบ้างนะ นะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปกันว่าได้อะไรบ้างทองไม่ทองทองเหอะ เออโอ้โหสามสิบใบนะครับมีทองหนึ่งพอหกสิบใบก็มีทองมาอีกหนึ่งสรุปก็คือ หกสิบใบนะครับติดเลทสีทองสองครั้งเท่านั้นนะครับเปิดทีละสิบ หกครั้งติดสองครั้งครับ นี่ฮะ ปืนไททันครับผม แล้วก็หมดเลยฮะ โอ้ นี่ครับ เรียบร้อยฮะไป นะครับไปสรุปกันหน่อยดีกว่าไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผมเกลี้ยง นะครับเกลี้ยงตึ๊บ ไปสรุปกันหน่อยดีกว่าว่าเราได้อะไรเป็นอะไรบ้างครับโผล่มาพวดเดียวครับงูสองตัวลิงหนึ่งตัวคลายสิทธิ์หนึ่งตัวรับเลย ครับรับซะนะจะได้ขายทอดตลาดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจบซีซั่นจะได้เคลียร์ นะครับจะได้ขายซะเป็นเงินกลับมาอัปเกรด หุ่นกันต่อไปไปดูอาวุธกันหน่อย อาวุธก็เป็นโอ้โหนี่ครับริปเปอร์สี่กระบอกนะครับผมแล้วก็เป็นปืนฉมวกครับอย่างละสามเลยนะ แล้วก็เป็นคริสโปสครับผมสอง นี่ปืนฉมวกนี่อีกนะครับเฮอริเคนได้มาอีกสองครับ แล้วก็ เชสตัสนะครับได้มาหนึ่ง ปืนลูกซองของแพะได้มาหนึ่งแล้วก็เป็นดีซิเวอร์อีกหนึ่ง แล้วก็ซับดูเออร์อีกหนึ่งก็ประมาณนี้ฮะ ร้อยกว่าใบก็ อันนี้หมายถึงมันรวมของเก่าด้วยนะ ก่อนที่จะเปิดมันก็มีชิ้นส่วนอยู่ด้วยนะ อ่ะ เก็บมาให้หมด นะครับ อันนี้ผมไปเก็บทีหลังก็ได้นะ เดี๋ยวจะเสียเวลาเปล่าๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันซะก่อนนะ ก็ได้มาประมาณนี้ฮะนะครับ ของทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ย้ำกันอีกหนึ่งทีนะว่า เอ่อ ย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะ ตอนนี้กิจกรรมใกล้หมดแล้วครับ ดูตัวเลขนะ นะครับ ใกล้หมดแล้วนะครับผม ใครที่ยังทำภารกิจไม่เสร็จก็เร่งรีบทำเขานะ นะครับ เร่งรีบทำเขานะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เปิดหมดหน้าตักกันไปแล้วนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าถูกใจกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe และเอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย